ก็จะบอกว่าการเมืองประกอบด้วยหกนิยามด้วยกัน และแต่ละนิยามเนี่ยมาจากทฤษฎีของใครบ้างนะคะ อย่างเช่นการเมืองแปลว่าการต่อสู้ในเรื่องผลประโยชน์ การเมืองแปลว่าการแบ่งปันจัดสรรทรัพยากร การเมืองหมายถึงเรื่องของอำนาจการปกครองนะคะ และนโยบาย คือคำว่าการเมืองเองโดย concept ของการเมืองเนี่ยในแบบเรียนก็ยังบอกไว้หลายนิยาม เพราะฉะนั้นถ้าเรามาพูดเรื่องนิยามของคำว่าประชาธิปไตยหรือความเข้าใจในความหมายของคำต่างๆเนี่ยแต่จากมุมมองของจะเรียกว่าชาวบ้านก็ได้ สามัญชนก็ได้ ที่รวบรวมขึ้นมาเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่ก็จะได้องค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วบนเวทีนี้เองเราก็อาจจะได้ความรู้ความคิดของเอ่อผู้ที่สนใจนะคะ ว่าเรามาสนใจซิว่าความรับรู้ของสามัญชนเนี่ยเกี่ยวกับคำพวกนี้เนี่ยเขาคิดอะไรกันนะคะ ต่อไปก็คงเชิญคุณรุ่งโรจน์เลยค่ะนะคะว่าเอ่อขอให้ความเห็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเข้าใจไหมประชาธิปไตย
ครับขอบคุณครับ ดีใจมากได้พูดเพราะเตรียมมาเยอะ เอ่อก่อนก่อนอื่นผมผมขอยก
เราเรามีเวลาถึงสามทุ่มใช่ไหมคะ
ครับ ผมผมขอยกคำประกาศสำคัญอันหนึ่งของศตวรรษที่แล้วซึ่งเป็นที่มาเป็นบ่อกเกิดของการปฏิวัติประชาธิปไตยในโลก เป็นคำประกาศว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและพลเมืองหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะ เกิดก่อนการอภิวัตใหญ่ในฝรั่งเศส ในคำประกาศข้อสิบหกนะมีไว้ว่า สังคมใดไม่ได้มีหลักประกันแห่งสิทธิทั้งปวงและไม่ได้มีการแบ่งแยกอำนาจโดยชัดเจนสังคมนั้นย่อมปราศจากรัฐธรรมนูญ พอพอพอถึงประเด็นนี้ปั๊บมันมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เข้ามาซึ่งผมเขียนในบทความมาตลอดเกือบหนึ่งปี ผมให้ความเห็นว่า หลักการพิจารณาสังคมใดว่าเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ผมบอกให้ดูคือมันจะมีหลักจำนวนมากนะ ไอ้อย่างที่พวกเราเถียงกันอยู่เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยผมบอกดูสองหลัก ง่ายเลยง่ายที่สุดเลยสังคมใดจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ให้ดูสองหลักคือหลักแรกนะฮะ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนหรือไม่ ถ้าเราย้อนไปเรื่องนี้นะแม้กระทั่งในรัฐธรรมนูญสี่สิบนะครับอำนาจอธิปไตยก็ไม่เป็นของปวงชนนะครับ ไม่เป็นนะครับ นะนี่หลักแรกหลักข้อที่สองเนี่ยสังคมจะจะพิจารณาสังคมว่าเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ให้ดูที่ freedom of expression คือ เสรีภาพในการแสดงออก แต่การเสรีภาพในการแสดงออกไม่ได้หมายถึงว่ามนุษย์ทำอะไรตามใจชอบ เสรีภาพมันจะมีกรอบมีขอบเขตนะที่เราดูในประเด็นนี้เนี่ยคือผมพูดตอนนี้คนเสื้อแดงหลายๆกลุ่มเริ่มรังเกียจผม ทั้งที่ผมอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยมาสามสิบเก้าปี ผมถามว่าในสมัยรัฐบาลทักษิณเนี่ยสังคมมี freedom of expression ไหม ก็ไม่มี ก็ไม่มี นะรัฐปฏิบัติต่อประชาชนแบบไหนเราพูดถึงรัฐที่ใช้ความรุนแรงนะครับนี่ผมเพิ่งเขียนเมื่อคืนนี้ตอบน้องๆใน Facebook สามประเด็น ประเด็นที่รัฐพิจารณาการเคลื่อนไหวของประชาชนคือประประเด็นกรณีท่อก๊าซที่จะนะ ประเด็นสวนปาล์มปี สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่คุณจตุพรเป็นคนนำกำลังตำรวจปราบประชาชนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีการบังคับให้ประชาชนที่ถูกจับนั้นถอดเสื้อและนอนลงกับพื้น นะครับกรณีกรือเซ เพราะนั้นเวลาเราพูดถึงการสร้างประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าใครคนใดคนหนึ่งชอบใครคนใดคนหนึ่ง นะครับ ให้กลับมาเรื่องปัญหาประชาธิปไตยเนี่ยผมก็ให้คำจำกัดความโดยส่วนตัวของผมเองนะฮะว่า นี่เราพูดเรื่องสิทธิและเสรีภาพ ผมถืออย่างผมผมถือสำคัญมากที่ว่าหลักการของผมคือสิทธิธรรมชาติเนี่ย มาก่อนและมีความสำคัญมากกว่าสิทธิบัญญัติ นะครับสิทธิธรรมชาติของมนุษย์คือเสรีภาพ ต้องเข้าใจนะครับว่าปรัชญาประชาธิปไตยเกิดขึ้นเพราะมนุษย์เชื่อว่ามนุษย์มีมนุษย์ไม่ได้เชื่อมนุษย์ตระหนักว่าตัวเองนั้นมีเสรีภาพแล้ว นั้น สิทธิตามธรรมชาติต้องใหญ่กว่าและมาก่อนสิทธิบัญญัติก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคุณไม่สามารถบัญญัติกฎหมายแม้กระทั่งกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มาลิดรอนสิทธิเสรีภาพของมนุษย์ได้ นี่เราก็กลับมาดูสังคมทุกสังคมได้เลย นะอีกประการหนึ่งผมมองพัฒนาการของระบอบการปกครองของมนุษย์เนี่ย ระบอบประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันเกิดตามเกิดขึ้นเนื่องจากมนุษย์มันฉลาดขึ้น มนุษย์รู้แล้วว่าไอ้สายฟ้าเนี่ยไม่ได้เกิดจากเทพเจ้า มนุษย์เริ่มรู้แล้วว่าจักรวาลไม่ได้สร้างโดยพระเจ้า ก็หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าระบอบประชาธิปไตยเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์นั้นทำลายระบอบปรัชญาเทวนิยมลงนะครับ ทันทีที่ตะวันตกประกาศว่าพระเจ้าตายแล้วมนุษย์เริ่มหันมามองมนุษย์ด้วยกันเองที่ปกครองกันเองนะครับ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชระบอบราชาธิปไตยระบอบทาสระบอบอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดก่อนระบอบประชาธิปไตยนั้นเป็นการปกครองโดยองค์การสวรรค์ทั้งนั้นเรียกว่าระบอบเทวสิทธิ์ ในยุโรปเนี่ยระบอบเทวสิทธิ์คือพระเจ้าได้มอบอำนาจให้มนุษย์มาปกครองมนุษย์ด้วยกันเอง ผ่านทางใครครับผ่านทาง สันตะปาปาที่กรุงโรม ประวัติศาสตร์ยุคกลางคือใครจะเป็นกษัตริย์ในยุโรปเนี่ยโป๊ปเป็นคนแต่งตั้ง นี่คือระบอบระบอบเทวสิทธิ์แบบยุโรปแต่แบบเอเชียเนี่ยมันหนักกว่ายุโรปคือของเราใช้ระบอบอวตารเลยคือกษัตริย์ในเอเชียเนี่ยเทวดาลงมาเกิดเอง นี่หนักหน่วงนะครับแม้กระทั่งในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับชื่อยังบอกชัดเจนเลยครับ ว่าเป็นภาคอวตารของพระรามครับ เป็นคิงรามาหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าครับ ระบอบอวตารนี่หนักหนาสาหัสกว่าระบอบเทวสิทธิ์นะ นะเมื่อมนุษย์เอาชนะมนุษย์เมื่อมนุษย์เข้าใจธรรมชาติมนุษย์เห็นความสำคัญของมนุษย์ด้วยกันเองมนุษย์เริ่มรู้แล้วว่านอกเหนือจากโลกธรรมชาติแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีพวกเราเนี่ยคออยากอยากสักแต่ว่าเป็นคนนี่ทุกอย่างจะไม่เกิดฮะโต๊ะเก้าอี้ทุกอย่างจะไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นมนุษย์คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดสังคม เมื่อนั้นมนุษย์จึงคิดกันว่า ก็ในเมื่อพระเจ้ามันไม่มีสิ่งที่นอกเหนืออำนาจธรรมชาติมันไม่มีเพราะนั้นมนุษย์จึงต้องปกครองมนุษย์ด้วยกันเองนะครับนี่คือประชาธิปไตย โทมัสเพนเขียนไว้ชัดเจน มองเตสกีเอเขียนไว้ชัดเจนแม้กระทั่งทุกคนบอกหมดเลยว่าต่อไปนี้มนุษย์จะปกครองกันเอง แต่ด้วยรากฐานของระบอบคิดของคนใน ที่มันเกิดก่อนระบอบประชาธิปไตยมันหวงแหนนะครับ เพราะนั้นเขาถึงไม่ยอมให้มนุษย์เชื่อว่ามนุษย์ปกครองกันเองได้ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดในสังคมไทยในรอบหลายปีที่ผ่านมาก็คือ คนเสื้อแดงมันโง่มันซื้อได้ มันซื้อเสียงได้ผมเคยเขียนบทความว่าถ้าคนเสื้อแดงมันซื้อได้คนเสื้อเหลืองก็ซื้อได้ มันจะวิเศษกว่ากันได้ยังไงจริงไหมฮะ นะเรื่องที่หนึ่ง ถัดมาเนี่ยผมมีผมมีความเห็นอีกเรื่องหนึ่งว่า เมื่อกี้มีคนพูดเรื่องธรรมาธิปไตย คือธรรมาธิปไตยเนี่ยอย่ามั่ว คำว่าอย่ามั่วเนี่ยคำว่าธรรมาธิปไตยเนี่ยคนที่บัญญัติขึ้นมาคนแรกคือท่านประยุทธ์ประยุทธ์โต ครับท่านพูดเมื่อคืนวันที่ยี่สิบหกมีนาช่วงที่มีการชุมนุมใหญ่ก่อนไล่ทักษิณครั้งแรก ท่านออกหนังสือไว้เล่มหนึ่ง ท่านพูดถึงหลักปกครองสามแบบผมเขียนในบทความปีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมาแล้วว่าถ้าบอกการปกครองในโลกมีสามแบบ แบบที่หนึ่งคืออัตตาธิปไตยอัตตาธิปไตยนี่ชัดเจนนะ คือระบอบสมบูรณาญาระบอบราชาธิปไตยคือคนคนเดียวเป็นใหญ่ ถัดมาถ้าบอกคือระบอบโลกาธิปไตยซึ่งท่านอธิบายคือประชาธิปไตยแบบมั่วๆและและการปกครองสูงสุดคือธรรมาธิปไตย เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมาธิปไตยเนี่ย ถ้าเอาไปบิดเบือนเมื่อไหร่นะก็กลายว่าคนพูดคำนั้นเป็นฝ่ายถูกต้องนี่ไม่ใช่นะต้องอันนี้ต้องไปอ่านท่านประยุทธ์นะผมถือว่าท่านเป็นปราชญ์ทางพุทธศาสนาคนสำคัญหลังท่านพุทธทาสนะฮะ ทีนี้กลับมาเรื่องพระราชอำนาจ เรื่องนี้เรื่องนี้ตลกแบบตลกบัดซบเลย ที่ว่าต้องบอกว่าตลกบัดซบคืออะไรฮะถ้าเราไปดูรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มันมีบันทึกมันมีบันทึกอยู่นะฮะคุณไปค้นดูในสถาบันพระปกเกล้าก็ได้ในการประชุมคณะ อนุกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับสิบธันวาเนี่ย ประธานในที่ประชุมคือพระยามโนปกรณ์ ท่าน เสนอไว้ชัดเจนว่า บัดนี้พระมหากษัตริย์ไม่ได้ทรงมีพระราชอำนาจอีกต่อไปแล้วครับ เพราะนั้นหลัง ยี่สิบสี่ มิถุนาสองสี่เจ็ดห้า ต้องบอกว่า ไม่มีพระราชอำนาจเหลือนะครับไม่มีนะฮะ ถ้าถ้าถ้าใครเข้าใจผิดเนี่ยอะไรประมวลนามสกุลอะไรนะ เออนั่นน่ะที่ไปเขียนเรื่องพระราชอำนาจนี่ มันเป็นสภาโจ๊กอ่ะ ไม่มีฮะเพราะถ้าเราไปดูรัฐธรรมนูญปีเจ็ดห้าทั้งสองอันนะพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนะครับ ทางบริหารผ่านคณะกรรมการราษฎรนี่เราพูดถึงรัฐธรรมนูญปีเจ็ดหกนะเอ้ยเจ็ดห้าฉบับแรกนะคณะกรรมการราษฎรคือคณะรัฐมนตรี เพราะนั้นอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนี่นะรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวซึ่งรอเจ็ดยืนยันไม่ใช้คำว่าฉบับชั่วคราวนะยี่สิบเจ็ดมิถุนาเนี่ย อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนะครับ แต่ถ้าถ้าเราสับสนเรื่องพวกนี้เราก็จะเป็นเหยื่อของคนที่อาศัยวาทกรรม จะเป็นเสื้อเหลืองหรือจะเป็นของหวานประเภทสลิมลอดช่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เขาจะเขาจะเอาเอาสิ่งซึ่งมันไม่เป็นความจริงอีกต่อไปแล้ว โยนมาใส่สังคม นะฮะ มันมีอีกประเด็นหนึ่งเวลาเราพูดเรื่องอำมาตย์ ปัญหานี้เป็นเรื่องตลกอีกบัดซบอีกเหมือนกันของเสื้อแดงเลยด้วยซ้ำ ผมเคยพูดกับพี่จรัญในที่ประชุม กินข้าวกันไปปีห้าสองโมงพี่พูดเรื่องอำมาตย์พี่เข้าใจไหมคนเข้าใจเรื่องอำมาตย์ไหม ปรากฏเสื้อแดงเวลาพูดเรื่องไพร่สู้อำมาตย์เสร็จสับพอถึงตอนเช้าต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าอำมาตย์นั้นเหนือเปรมหรือใต้เปรม แสดงว่าคนพูดนี่ไม่มีความเข้าใจเลยระบอบอำมาตย์ เวลาเราพูดถึงระบอบอำมาตยาธิปไตยถ้ามีความเข้าใจชัดเจนนี่ลำบากมาก แต่มันมีสิ่งหนึ่งซึ่งการเคลื่อนไหวที่นำไปสู่สงกรานต์เลือดซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดาย น่าเสียดายเช่นจนกระทั่งว่า ผมต้องการการวิพากษ์การนำของนปชด้วยซ้ำไป เวลาเราพูดเวลาเราพูดถึงองคมนตรีเนี่ย อันนี้ผมอยากยืนยันผมไปพูดทุกเวทีนะครับว่าเราสามารถพูดเรื่องนี้ได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะครับ เอาองคมนตรีออกจากรัฐธรรมนูญครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะ ในพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน ชั่วคราว ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เก้า พฤษภาคม สองสี่แปดเก้า รัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับนี้ไม่มีองคมนตรีนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราพูดถึงจารีตการปกครองซึ่งเคยเกิดขึ้นแล้วในประเทศนี้ เราผิดกฎหมายไหมไม่ผิดนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าไม่ผิด องคมนตรีนี้เข้ามาในการรัฐประหาร สองสี่เก้าศูนย์ โดยพลโทผินชุนหวันเข้ามาครั้งแรกใช้ชื่อว่าอภิรัฐมนตรีเพื่อเลียนแบบอะไรอภิรัฐมนตรีสภาสมัยการที่ห้า นี่เลียนแบบคำกัน ทีนี้การมีหรือไม่มีองคมนตรีมีความสำคัญอย่างไรต่อการระบอบการปกครองซึ่งมีพระมหากษัตริย์ อยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญผมใช้คำนี้นะ อยากให้ตระหนักว่าคณะราษฎรใช้คำว่ากษัตริย์อยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ไอ้คำที่ใช้ว่ากษัตริย์ อะไรนะ รัฐประชาธิปไตยที่มีอะไรเป็นประมุขมันมาปีเก้าสามครับ อันนี้ไม่ใช่ฮะนี่มันเป็นการ ในในรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะในพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองเนี่ย การพูดก็คือระบอบกษัตริย์เนี่ยจะต้องมีช่วงที่กษัตริย์ไปบวช กษัตริย์ป่วยกษัตริย์ไปนอกทำหน้าที่ไม่ได้ต้องมีคนทำหน้าที่แทนคือผู้สำเร็จราชการ ในรัฐธรรมนูญสิบในยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยผู้สำเร็จ ราชการแทนพระองค์คือคณะกรรมการราษฎร ในรัฐธรรมนูญสิบธันวา ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรก ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์คือคณะรัฐมนตรี ในรัฐธรรมนูญเก้าพฤษภาคมสองสี่แปดเก้าผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์คือ ผู้มีอายุสูงสุดสามคนในพฤฒสภา ผมให้ข้อสังเกตอย่างนี้ ในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์ นี่เราต้องพูดให้ชัดเจนนะถ้าไม่พูดแบบนี้เราติดคุก เพราะประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์ปกครองในโลกนี้มีอีกอีกประมาณ แปดเก้า ประเทศนะครับ ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในเวลากษัตริย์ทำหน้าที่ไม่ได้ แต่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในระบอบประชาธิปไตยนั้นต้องมาจากการเลือกตั้งไม่ใช่แต่งตั้ง รัฐธรรมนูญปีเจ็ดห้าทั้งสองฉบับรัฐธรรมนูญปีแปดเก้า คณะกรรมการราษฎรคณะรัฐมนตรีหรือพฤฒสภามาจากการเลือกตั้งทั้งนั้นเลยครับ แต่ทีนี้ผมเสนอในข้อเสนอหกข้อเพื่อสร้างประชาธิปไตยสมบูรณ์ผมเขียนมาแล้วปีครึ่งลองไปหาอ่านดู ผมบอกให้เอาองคมนตรีออกจากรัฐธรรมนูญครับ แล้วผมเสนอได้แล้วไม่ผิดเพราะรัฐธรรมนูญสามฉบับนั้น ไม่มีองคมนตรี แล้วทำไมผมถึงเสนอแบบนั้นกลับไปที่เก่า ผมกลับไปเรื่องอำนาจอธิปไตย ผมพูดมาวันที่หกตุลาที่สนามฟุตบอลธรรมศาสตร์ปีที่ผ่านมาผมถามว่า องคมนตรีเป็นอำนาจบริหารไหมครับ องคมนตรีเป็นอำนาจนิติบัญญัติไหมครับ องคมนตรีเป็นอำนาจตุลาการไหมครับ แล้วแม่งอยู่ในรัฐธรรมนูญได้ยังไงอะครับ รัฐธรรมนูญนี่พูดเรื่องรูปแบบพูดเรื่องระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยเพราะนั้นระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยเราพูดเรื่องอำนาจ ที่แบ่งแยกออกจากกันเป็นสามส่วน นี่ผมเสนอว่าไม่เฉพาะเอาองคมนตรีออกจากรัฐธรรมนูญนะครับไอ้องค์กรเทวดาที่เรียกว่าองค์กรอิสระก็ต้องเอาออกจากรัฐธรรมนูญได้ครับ คุณไปใหญ่กว่าอำนาจอธิปไตยคืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนแต่คุณมีอำนาจกลุ่มหลายๆกลุ่มคตสคตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมาใหญ่กว่าอำนาจประชาชนได้ยังไงครับ ต้องเอามันออกนะครับนี่นี่เรื่องนี้เรื่องนี้สำคัญมากผมจะบอกว่าหลายๆปีที่สู้กันมาเนี่ยมันสู้ผิดทิศผิดทางแล้วผม ก่อนจบเนี่ยผมจะแถมอีกนิดนึง ในหนึ่งปีมานี้ในหกเดือนนี้ผมเสนออะไรผมเสนอคัดค้านแนวทางรัฐธรรมนูญนิยมและคัดค้านการเลือกตั้งสามัญใต้กติกาอำมาตย์ จากปีสองสี่เก้าศูนย์เป็นต้นมาผมบอกว่าประเทศนี้ไม่มีประชาธิปไตยนะครับ หลังสิบสี่ตุลาก็ไม่มีนะครับรัฐธรรมนูญปีหนึ่งเจ็ดก็ไม่เป็นประชาธิปไตยนะเพราะมีองคมนตรีนะครับ ปีสี่สิบก็ไม่เป็นประชาธิปไตยครับและที่มันสำคัญมากไปกว่านั้นณเวลานี้องค์กรประชาธิปไตยทุกองค์กรที่มีในประเทศนี้ไม่เคยพูดถึงกองทัพ ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนั้นกองทัพต้องถูกใช้โดยอำนาจอธิปไตยครับ รัฐบาลถ้ารัฐบาลสั่งกองทัพไม่ได้ ก็หมายความว่ากองทัพทำงานภายใต้คำสั่ง อะไรสักอย่างหนึ่ง และกองทัพในประเทศนี้เกิดภายใต้ คำขวัญที่ว่า God King and Country
ต้องต้องพูดเอาไมค์ติดปากนิดนึงนะคะ
อ่า คือกองทัพในประเทศนี้มันเกิดด้วยสิ่งที่เรียกว่าปรัชญา God King and Country แล้วรอหกมาแปลงไปว่าเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งคำขวัญนี้ไม่ได้เป็นคำขวัญของประเทศนะพวกเราต้องเข้าใจนะเป็นคำขวัญของทหารนะครับ แล้วเราถูกเอามายัดเยียด
แต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
อ่า ไอกองทัพที่มันเกิดขึ้นเนี่ย โอ้มันเรื่องมันจะยาวมากคือผมอยากบอกจริงๆนะไปไปลองอ่านดูผมเขียนว่าประเทศนี้เกิดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ก่อนหน้านั้นเป็นระบอบศักดินานะครับ รัชกาลที่ห้าเนี่ย ได้รวบอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันอยู่ในมือพระมหากษัตริย์ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ คือเมื่อเลิกพลาดเอ่อเลิกไพร่สำเร็จ ปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เกิดกรณีวังหน้าและการที่ห้าเกือบถูกตัดหัว กรมพระราชวังบวรจะยึดอำนาจนะครับเพราะว่ารัชกาลที่ห้าปี สองพันสี่ร้อยสิบหก ตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์เก็บภาษีเอง ก่อนหน้านั้นเก็บภาษีต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างกิจสมุหนายกก็ดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือสมุหกลาโหมก็ดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้กรมพระราชวังบวรคือวังหน้าเนี่ยเก็บภาษีหนึ่งในสามของประเทศ
ค่ะไปไปดูซากของวังหน้าได้นะคะที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
พอมันเกิดกรณีวังหน้านี่วังหน้ากระเทือนมากเพราะทรัพย์สมบัติหายไปตั้งเยอะ มีการเผาคลังแสงในพระมหาราชวังวังหน้ามีทหารส่วนตัวถึง สองพัน คนคือไพร่สม แต่คนที่มาช่วยรอห้าเอาไว้ได้คือคนที่ตั้งวังหน้าเองและเป็นผู้สำเร็จราชการตอนรัชกาลที่ห้ายังทรงพระเยาว์คือกรมพระราชวังบวร คือสมเด็จ เจ้าพระยาโบมหาศรีสุริยวงศ์คือสมเด็จเจ้าพระยาคนสุดท้ายของกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นหนึ่งในสามของสมเด็จเจ้าพระยา ในตระกูลบุญนาคคือตาช่วง
ค่ะก่อนที่เราจะลงประวัติศาสตร์ไปมากกว่านี้นะคะ
ไม่คือถ้าเราผมเขียนอย่างนี้ผมฝากนิดนึงนะคือถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์นะฮะเราไม่มีวันเข้าใจปัจจุบันเลยครับ
จะจะขอ ค่ะ ค่ะ
และระบอบอำมาตย์นะผมแถมอีกนิดนะมันเข้ามาในการรัฐประหารปีสองสี่เก้าศูนย์คนที่มีคนที่นำระบอบอำมาตยาธิปไตยขึ้นมาใช้และรื้อฟื้น แนวทางกษัตริย์นิยมคือกรมขุนชัยนาท ซึ่งจริงๆถูกตัดสินประหารชีวิตในคราวกบฏพญาทรงสุรเดชแล้ว แต่มีการคืนอิสริยยศในปีแปดแปดเจ็ดแล้วพระราชทานอภัยโทษปีแปดแปดพอปีเก้าสิบพอก็ปฏิวัติตูมตั้งเป็นอภิรัฐมนตรีพอปีเก้าหนึ่งตั้งเป็นผู้สำเร็จราชการครับพอปีเก้าสามรัฐธรรมนูญปีเก้าสองเปลี่ยนจากอภิรัฐมนตรีเป็นองคมนตรีก็ได้เป็นองคมนตรีและแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรี พอรัฐธรรมนูญปีเก้าสี่แก้ไขปีเก้าห้าก็ประกาศว่าประธานองคมนตรีคือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แล้วตอนในหลวงไปบวช ก็กรมขุนชัยนาทเนี่ยแหละเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา การบริหารราชการแผ่นดินก็อยู่แถวๆที่สิ่งที่ผมพูดรอบแรกผมจบเท่านี้ครับขอบคุณ